ช่วงนี้บริเวณใต้ต้นอโศกหน้ากุฏิเจ้าอาวาสวัดราชบูรณะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกพบฝูงผีเสื้อจำนวนมากลวดลายสวยงามบินวนเวียนอยู่เต็มไป ทั่วบริเวณถึงแม้ว่าจะมีคนเดินเข้าไปใกล้ๆฝูงผีเสื้อก็ไม่ได้บินหลบแต่อย่างใดสร้างความประหลาดใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก คนขับรถตู้รับส่งนักเรียนที่จอดพักอยู่ในบริเวณดังกล่าวบอกว่าผีเสื้อเริ่มมีจำนวนมากจนเห็นได้ชัดเมื่อประมาณกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมกับกล่าวว่าปกติเมื่อเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวหรืออากาศเริ่มเย็นลงทุกปีจะมีผีเสื้อมาบินอยู่ที่ใต้ต้นอโศกอยู่เป็นประจำแต่ไม่มากเหมือนปีนี้ ด้านพระครูสิทธิธรรมวิพัฒน์เจ้าอาวาสวัดราชบูรณะบอกว่าตั้งแต่จำพรรษาที่วัดมานานกว่าสามสิบปีไม่เคยพบปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อนจึงเชื่อว่าผีเสื้อเหล่านี้อยู่ใต้ต้นอโศกภายในวัดก็น่าจะเป็นธรรมชาติที่ว่าอากาศเริ่มเย็นและสภาพอากาศปีนี้มีความหนาวเย็นมากกว่าทุกปี จากการสืบค้นข้อมูลเบื้องต้นพบว่าลักษณะผีเสื้อดังกล่าวเป็นผีเสื้อคล้ายสกุลผีเสื้อหนอนกาฝากส่วนใหญ่จะพบเฉพาะในป่าดงดิบป่าเขาที่อากาศเย็นตามธรรมชาติผีเสื้อชนิดนี้หากินตามพุ่มดอกไม้ที่อยู่ในป่าหรือพื้นที่ในเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งอาหารคือน้ำหวานเช่นของเหลวจากดอกไม้เป็นต้นผีเสื้อหนอนกาฝากธรรมดามีลักษณะปีกบนเพศผู้มีปีกสีขาวครีมเส้นปีกสีน้ำตาลเข้มเพศเมียมีเส้นปีกสีน้ำตาลเข้มหนากว่าเพศผู้ปีกล่างปีกคู่หน้าคล้ายปีกปีกบนปีกคู่หลังมีสีเหลืองตั้งแต่ปีกบนถึงโคนปีกเส้นปีกสีดำใกล้ขอบปีกด้านข้างมีแถบสีแดงเรียงกันขอบปีกด้านข้างมีสีดำมีชื่อวงอยู่ในวงผีเสื้อหนอนกระหล่ำ